คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักแบบละเอียด โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของราศีตุล หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวง
ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับ
โดยเนื้อหาจะประกอบไปด้วยคนโสดสนิทเลิกลากันไปแล้ว ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคนมีคู่ครับ
เรามาดูซิว่าในห้วงช่วงเดือนนี้นะครับจะมีคนเข้ามาไหม ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของความร่มรื่นอืมเฮ้ยมีคนเข้ามานะอืมไม่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาแต่คุณอาจจะประหม่านะกังวลเกินนะครับคิดมากเกินจริงๆแล้วมีคนเข้ามานั้นหากรอรอในเดือนนี้หรือคุณมองข้ามนะความความรักไปเนี่ยเอออนาคตมันค่อนข้างที่จะ แบบ เหงา <chuckles> ไพ่ขึ้นเหงาเลยคือโอกาสมันไม่ได้มามาบ่อยๆนะเออโอกาสมันมาในปัจจุบันให้คุณคว้าเอาไว้จะดีกว่านะครับต้องเปิดใจให้เยอะๆนะในเรื่องความรักเราจะได้ดำเนินเดินต่อไปได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าลักษณะคนที่เข้ามาเป็นอย่างไร ลักษณะแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าเขาคนนี้เหมือนเจอเรื่องหนักๆความรักมาเหมือนกันนะแล้วก็อ่ามาพบมาเจอกับคุณนะครับแล้วเขาค่อนข้างที่จะมีรูปร่างหน้าตาค่อนข้างน่าพอใจสำหรับคุณนะเออเขาค่อนข้างหน้าตาดีในแบบที่คุณชอบเลยตรงสเปกเลยนะครับแล้วเขาคนคนเนี้ยเป็นคนที่ขยันขันแข็งนะเป็นคนที่เก่งคนคนหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็เอ่อไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเขาค่อนข้างมีความคิดที่มีเหตุมีผลนะครับให้คำปรึกษากับคุณได้ในทุกๆเรื่องเหมือนกันนะก็มีความเป็นไปได้ที่เขา เอ่อมีเหตุมีผลมากกว่าคุณหรือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือว่าเป็นคนที่ดูโตกว่าคุณมีความคิดที่อ่าไม่ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งนะครับลักษณะต่อมา ลักษณะที่สองนะครับเขาคนนี้เป็นคนทำงานเก่งนะเออเป็นคนที่ขยันทำมาหากินค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเป็นคนบ้างานอืมก็ว่าได้เหมือนกันนะอาแต่เขาค่อนข้างที่จะแบบเป็นคนพูดตรงๆนะเป็นคนที่บางทีก็ขวานผ่าซากเหมือนกันแต่ก็เป็นลึกๆแล้วเนี่ยเป็นคนจริงใจนะครับไม่ได้คิดอะไรหรือไม่คิดร้ายกับใครนะครับเป็นคนที่เราสามารถที่จะอ่าไว้ใจเขาได้ในทุกๆเรื่องเก็บความลับเก่งนะครับแต่ก็ถ้ามีอะไรก็ต้องพูดกันตรงๆนะครับสำหรับคนคนนี้ก็ถือว่าก็ไม่ได้แย่ทั้งทั้งสองลักษณะถ้าเจอคนใดคนหนึ่งนะครับเจอลักษณะแบบไหนที่มันโดดเด่นออกมาเนี่ยเราก็สามารถดำเนินเดินต่อนะในเรื่องความรักไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าเราเจอที่ไหน ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มีโอกาสได้พบได้เจอคนคนนี้จากการไปเที่ยวนะจากการไปต่างจังหวัดนะครับไปผ่อนคลายจิตใจตัวเองแล้วก็ได้ไปพบรักนะที่นั่นที่ที่เราไปนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของความสุขใจ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ได้พบได้เจอคนที่รู้จักเก่าๆเดิมๆนะครับมีความเป็นไปได้สองอย่างนะครับคืออย่างแรกคือเป็นในเรื่องของเพื่อนเก่าที่คุณอาจจะเคยชอบเขาคุณอาจจะเคยอ่ารู้สึกดีกับเขามาก่อนแต่เขาหวนกลับมาเจอคุณหรือเป็นในเรื่องของความรักเก่าเลยนะแล้วก็ไม่ได้เจอกันเป็นหลายๆแบบหลายๆปีแบบเนี้ยมันก็มีโอกาสที่จะกลับมาอันนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันในเรื่องของการสานสัมพันธ์กับรักเก่าเพราะไพ่ขึ้นเป็นลักษณะที่เนี่ยคนที่แยกทางออกไปแล้วมีโอกาสที่จะหวนกลับคืนมานะครับสำหรับคนโสดสนิทนะครับต่อมานะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ได้เจอนะครับกับ คนคนนี้โดยบังเอิญนะครับหรือมีคนแนะนำมาเป็นญาติผู้ใหญ่นะครับเป็นพ่อแม่เป็นญาติพี่น้องนะครับแนะนำว่าเอ้ยเออคนนี้ก็โอเคนะนิสัยโอเคมากๆเลยฐานะบ้านเขาก็โอเคนะอะไรแบบเนี้ยมันเหมือนมีคนมาแนะนำมีพ่อสื่อแม่สื่อนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของคำแนะนำนะครับไพ่แนะนำอย่างไรบ้างในเรื่องของความรัก ในเรื่องความรักไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของห้าถ้วยนะครับในเรื่องของการเอ่อรู้จักสร้างพลังใจให้เกิดขึ้นในใจของตัวเองนะครับการที่จะเอ่อรู้จักตัวเองเนี่ยมันเป็นการที่คุณต้องยิ้มให้เป็นนะครับแล้วก็สร้างความสุขตัวเองให้เกิดขึ้นไม่เช่นนั้นเนี่ยการที่จะเริ่มต้นความรักมันก็ยากนะเออมันเป็นเรื่องของการที่คุณต้องมองให้เป็นว่าเออความรักมันก็เป็นความสุขนะสิ่งที่มันเป็นความรักเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่เหมือนดั่งอดีตหรือสิ่งที่คุณกลัวนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของแปดเหรียญนะครับมันหมายถึงว่าไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับให้มันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นในเรื่องของความรักให้มันเป็นสิ่งที่มันกระทบความรู้สึกของตัวคุณแล้วคุณรู้สึกโอเครู้สึกหลงใหลรู้สึกรักรู้สึกมีความสุขนั่นก็เท่านั้นเองในเรื่องของความรักแล้วก็มันมีเรื่องของการที่ค่อยๆเรียนรู้นะครับทำความเข้าใจซึ่งคุณไม่สามารถจะไปคิดถึงอนาคตได้หรือว่าคุณไม่สามารถที่จะไปบังคับหรือกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างได้ในเรื่องของความรักและทุกอย่างมันคือในเรื่องของความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นมากกว่า ถ้าปัจจัยขึ้นในเรื่องของการให้คุณเนี่ยค่อยๆจะสัมผัสความรู้สึกดีๆที่มันเกิดขึ้นในเรื่องความรักที่กำลังเข้ามานะครับเอาความอบอุ่นในเรื่องของความรักแล้วก็ให้คุณมีความสุขในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับแล้วก็ทำให้ในเรื่องหัวใจตรงของตัวคุณที่รู้สึกเหงารู้สึกเศร้ารู้สึกไม่สบายใจมันก็ค่อยๆที่จะดียิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับแล้วเนี่ยในเรื่องของความรักก็ให้คุณทำหรือใช้ชีวิตตามปกติเลยนะไม่ต้องไปอ่า ต้องอย่างนั้นต้องแบบนี้ต้องไปแบบนั้นต้องไปแบบนี้นะปล่อยใจให้สบายๆนะแล้วความรักหรือใจที่สบายใจที่มันปล่อยวางเนี่ยมันจะดึงดูดความรักเข้ามาหาตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่นะครับจะเตือนอะไรบ้างแล้วก็ควรจะมูอย่างไรให้ความรักมีความสำเร็จนะครับ โอเค ไพ่ขึ้นอุปสรรคนะครับไพ่ขลังขึ้นอุปสรรคในเรื่องของพลังงานของความที่มันมาจากอุปสรรคทางใจนะครับในเรื่องของใจที่มันมีความหลงในเรื่องของสิ่งที่เป็นความทุกข์ในเรื่องอดีตนะครับมันมีความทุกข์ต่างๆที่ที่คุณเองเนี่ยต้องปรับใจตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไม่งั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นอุปสรรคให้คุณรู้สึกแย่รู้สึกผิดหวังกับตัวเองนะครับรู้สึกกลัวต่างสิ่งต่างๆมันทำให้มันไม่อยากที่จะออกจากจุดเดิมๆเพราะเนี่ยไพ่ขึ้นอุปสรรคนะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นอุปสรรคเนี่ยเออมันเป็นเรื่องของพลังงานห้าถ้วยนะมันเป็นเรื่องของความผิดหวังอยู่แล้วนะความกลัวความโดดเดี่ยวนะความยึดติดเรื่องเดิมๆเก่าๆนะครับมันเป็นความทุกข์ที่มันรู้สึกแย่ๆนะครับนั้นต้องปรับพลังใจตัวเองเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของมีค่าต้องมองว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่านะมองว่าตัวเองเนี่ยก็มีรักที่ดีได้นะหน้าตาของเรามันก็ไม่ได้ดูไม่ได้ดูย่ำแย่อะไรขนาดนั้นโดยว่ามันเหมือนคนทุกคนมีเสน่ห์ในแบบที่ตัวเองมีอยู่แล้วนะครับอย่าไปเปรียบเทียบกับใครเลยเพราะว่าในเรื่องความรักมันเป็นคือเรื่องของความรู้สึกนะครับในเรื่องของความพอใจ ดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าคุณจะหน้าตาแบบไหนไม่ว่าคุณจะเป็นคนยังไงเนี่ยทุกๆอย่างทุกๆคนเนี่ยล้วนแล้วเมื่อคู่กันแล้วมันจะเป็นจิ๊กซอว์ที่มันต่อเข้าหากันนะครับรักในสิ่งที่คุณเป็นนี่แหละไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงเพื่อใครนะเรามีชีวิตรักเพื่อเรามีความสุขกันทั้งคู่เมื่อความรักมันเข้ามานะครับไพ่สิทธิกริยาขึ้นเป็นในเรื่องของพระอาทิตย์นะครับคือพระอาทิตย์ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพลังงานอำนาจนะการที่ปรับใจให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นการที่จะมีความรักที่มันสมหวังก็ต้องมีใจที่มั่นคงนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นปีจอนะครับในเรื่องของการ สร้างความรู้สึกที่ดีๆให้เกิดขึ้นในจิตใจของตัวเองนะครับ แล้วก็ถ้ารู้สึกแบบ ไม่สบายใจอย่างไรก็หาคำปรึกษาจากเพื่อนๆคนรอบข้างได้นะไพ่คิดว่าเออการได้รับคำคำปรึกษาปรึกษาเนี่ยมันก็เป็นเหมือนแสงสว่างที่มันส่องมาหาตัวเรานะครับเป็นเหมือนแสงสว่างที่อ่าส่องทางให้คุณมีสติมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการตัดสินใจในความรักตัดสินใจในเรื่องของความคิดความรู้สึกของตัวคุณในห้วงช่วงนี้ได้ด้วยนะครับ อ่าในเรื่องของไพ่บุญญาภินิหารนะครับขึ้นในเรื่องของการติดสัญญานะเรื่องของการบนบานศาลกล่าวนะครับในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆถ้าหากมีเนี่ยให้คุณไปแก้ให้เรียบร้อยนะครับรวมไปถึงการถวายดอกไม้ให้คุณเข้าวัดเข้าวาก็ได้นะครับไปถวายดอกไม้กับพระพุทธรูปนะเพื่อจะหนุนนำนะครับอ่าคุณสามารถจะไปได้ทุกๆวัดวัดใกล้บ้านก็ได้นะครับหรือว่าอ่าคุณสามารถที่จะ นำถวายดอกไม้นะครับไปถวายเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณนะครับเกี่ยวกับพระแม่ลักษมีนะครับเพื่อหนุนนำให้คุณเนี่ยเกิดความสมหวังมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อจะให้เกิดพลังใจนะเกิดความสำเร็จในเรื่องความรักที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ถูกบอกเลิกบอกลานะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรคุณให้ขึ้นไปในเรื่องของแกะดำนะเป็นเรื่องทางความรู้สึกของตัวคุณที่มันเหมือนมีความโดดเดี่ยวนะมีความเหงานะครับมันขาดพลังใจนิดหนึ่งในห้องช่วงนี้เหมือนกันต้องเอ่อสร้างพลังใจให้เกิดขึ้นในจิตใจตัวคุณน่ะให้มากๆเพื่อจะให้มีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นยิ้มได้มากยิ่งขึ้นนะครับเอ่ออย่าไปคิดเยอะในเรื่องต่างๆที่มันเป็นไปเพราะพลังงานเหล่านั้นน่ะมันส่งผลถึงพลังงานจักรวาลนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของการที่คุณจะได้รับพลังงานที่ดีจากพลังงานจักรวาลก็ต้องยิ้มให้กับตัวเองบ้างนะครับให้ความสุขกับตัวเองบ้างเพื่อจะเดินหน้าต่อก้าวหน้าต่อในเรื่องของความรักในทิศทางที่ดีได้มากยิ่งขึ้นนะครับมาดูซิว่าอดีตเป็นอย่างไรนะครับในเรื่องของความรักไพ่ขึ้นในเรื่องของกามเทพไพ่ขึ้นในเรื่องของเจ้าชายถือเหรียญนะครับในเรื่องความรักสิ่งที่มันผ่านๆมาเนี่ยมันก็เป็นการปรับใจนะครับเป็นการที่จะค่อยๆเข้าใจหัวใจตัวเองมากกว่าแล้วก็มันเป็นเหมือนการที่คุณออกจากจุดเดิมๆที่มันเคยเป็นเคยมีนะครับมันก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงสำหรับที่เอ่อความรักที่มันจบที่มันแบบก็จบในแบบในตัวมันเองนะโดยที่มันไม่ได้ดูแย่อะไรขนาดนั้นแต่เป็นเรื่องของใจที่มันต้องค่อยๆปรับมากกว่านะครับ ปัจจุบันไพ่ขึ้นไปในเรื่องของไกรทองนะครับขึ้นไปในเรื่องของ My King มันเป็นในเรื่องของการที่มันเริ่มที่จะรู้สึกแบบ เหงานะครับรู้สึกเหนื่อยทางจิตใจรู้สึกเฮ้ยเราตัดสินใจผิดพลาดหรือเปล่ามันเริ่มอ่าที่จะโทษตัวเองเริ่มที่จะโทษนู่นโทษนี่โทษนั่นค่อนข้างเยอะในปัจจุบันเหมือนกันแล้วมันเหมือนเป็นการที่คุณต้องค่อยๆปรับหัวใจตัวตนของตัวคุณเนี่ยให้มันดีขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ว่าในอดีตเนี่ยมันก็เออดูเหมือนจะเข้มแข็งนะครับแต่พอเวลาผ่านไปผ่านมาเนี่ยมันรู้สึกแบบเอออะไรที่อะไรที่คุ้นเคยอะไรที่รู้สึกเนี่ยมันเริ่มที่จะย้อนสะท้อนกลับมาหาตัวคุณรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีนะครับมันเป็นเหมือนช่วงเหงาๆนะเออเป็นช่วงที่มันเหมือนแบบรู้สึกแย่กับตัวเองค่อนข้างมากอยู่ๆมันก็เป็นขึ้นมานะแต่ก็ต้องมีการปรับพลังใจตัวคุณให้ดียิ่งขึ้นจะดีกว่านะครับอนาคตดีขึ้นไหมดูซิ อนาคตนะครับไพ่ขึ้นเป็นมัตสยาทวตารนะครับคือเป็นในเรื่องของพลังงานของการปรับใจนะแล้วก็ให้อภัยตัวเองนะครับแล้วก็เพื่อนเพื่อนเป็น The Hangman เนี่ยมันก็ยังมีความคิดลบๆอยู่นะมันยังมีความคิดที่มันทุกข์อยู่บางสิ่งบางอย่างอะไรที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยต้องให้อภัยตัวเองนะอะไรที่คุณตัดสินใจเนี่ยมันก็ เป็นสิ่งที่มันดีเสมอนะครับ ไม่มีอะไรที่มันผิดมันถูกหรอก มันเป็นเรื่องของความรู้สึก เป็นเรื่องของการตัดสินใจของคุณในอดีตนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่คุณเมื่อเลือกมาแล้วนะครับ เราก็จงภูมิใจในสิ่งที่มีที่เป็นดีกว่านะ อย่าไปคิดเยอะคิดมากนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของความรักนะครับ อ่ะ ดูซิคนเก่าเนี่ยมีโอกาสจะหวนกลับคืนไหม ไพ่คือความกล้าหาญนะครับ มันเป็นการตัดสินใจของตัวคุณไปแล้ว แล้วก็มันหมด มันหมดวาระไปแล้วเนี่ย ไพ่คือเทหมดหน้าตักคือมันหมด หมดในเรื่องของการที่มันพยายามมามากเต็มที่แล้วนะ คุณเต็มที่ในสิ่งที่เป็นตรงนั้นไปแล้วนะครับ และทุกๆอย่างมันจบสิ้นในจุดๆนั้นไปแล้ว ดังนั้นมันก็ต้องปิดจบนะ ไพ่คือปิดกล่องคือการปิดจบนะ แล้วก็ไปต่อในเรื่องของความรักดีๆเนี่ยในอนาคตดีกว่านะครับ แล้วความรักใหม่ล่ะ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการรอคอยนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของชนะมาร อืม โอกาสที่จะมีรักได้เนี่ยต้องเปิดใจให้ได้มากยิ่งขึ้นกว่านี้ เพราะว่ามันยังมีเรื่องติดใจของตัวคุณอยู่ ไม่งั้นเนี่ยในเรื่องของการที่จะถึงแม้ว่าจะมีเข้ามามันก็ไม่พร้อมอยู่ดีนะ ปรับใจนะ ปรับใจในปัจจุบันให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็เมื่อคุณเปิดใจความรักดีๆเนี่ย ก็จะมีเข้าหาตัวคุณได้มากยิ่งขึ้น มาดูคำแนะนำดีกว่านะครับ ไพ่แนะนำอย่างไรบ้างในเรื่องของความรักดูซิ อย่างแรกไพ่ขึ้นไปในเรื่องของสี่ถ้วยนะครับ ในเรื่องของความรู้สึกที่มัน เอ่อ มันเหมือนมันคิดเยอะจนเกินไป มันทำให้มันเหมือนคิดอะไรไม่ออกอะ มันเป็นสิ่งที่มันอัดอั้นตันใจนะครับ หลายๆอย่างที่มันแบบแบบ เอ่อ พอมาคิดแล้วคิดอีก คิดก็ไม่ออก ไม่รู้จะเอายังไงดีกับเรื่องของความรู้สึกนะครับ มันเริ่มที่จะหาทางออกไม่ค่อยได้ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันเป็นนะครับ ต่อมานะครับ อย่างที่สองไพ่ขึ้นเจ็ดไม้นะครับ ในเรื่องของการก้าวข้ามออกจากความทุกข์นะ การเข้าก้าวข้ามออกจากคอมฟอร์ทโซนของตัวเอง เพื่อที่จะไปเริ่มต้นสิ่งดีๆใหม่ๆนะ เป็นการที่คุณมันเหมือนแบบ เออ บางทีบางสิ่งบางอย่างคิดอะไรไม่ออกแล้วเนี่ย มันก็ต้อง เปิดใจนะ เออ มันต้องเปิดใจเพื่อจะเริ่มต้นเนี่ย จริงๆแล้วในตัวตนของตัวคุณเนี่ย มันสามารถเริ่มต้นใหม่ๆได้ เรื่องของ อ่า ความรักดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ ไพ่พักใจขึ้นเป็นเรื่องของการที่มันต้องสร้างพลังใจให้เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับ แล้วก็ เอ่อ สิ่งที่มันเป็นทางความรู้สึกของตัวคุณเนี่ย บางทีก็ต้องอาจจะหาคำปรึกษาจากคนรอบข้างนะ อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นคนในครอบครัวนะครับ ก็ให้คำปรึกษาที่ดีนะ ให้แสงสว่างที่ที่จะ เอ้ย ทำยังไงดี ในความรู้สึกแบบนี้เราจะทำแบบไหนดี ให้อย่างน้อยๆเนี่ยมันเหมือนได้เล่าให้ใครฟังสักคนเนี่ย มันก็ช่วยทำให้มันเยียวยาจิตใจตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เออ ถ้าหากใครชอบร้องเพลงนะ ก็ เออ ลองร้องเพลงเพื่อจะระบายอารมณ์ ระบายพลังงานนะฮะ ผ่านการร้องเพลง ผ่านการฟังเพลงนะครับ อันนี้ไพ่ใบนี้หมายถึงว่า ถ้าหากคุณรู้สึกแบบช่วงช่วงนี้มันดาวน์บ่อยๆนะ แล้วมันรู้สึกคุมภาวะจิตใจตัวเองไม่ได้เนี่ย ก็ต้องอย่างน้อยๆไปปรึกษานะครับ อย่างเช่นจิตแพทย์ก็ได้นะ ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเป็นโรคเกี่ยวกับสมอง โรคเกี่ยวกับทางจิตเวช ไม่ใช่ขนาดนั้นนะ เป็นการที่คุณได้รับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของภาวะจิตใจ ก็จะช่วยนำนะ ช่วยในเรื่องของการที่ทำให้คุณเข้าใจตัวตน เข้าใจตัวเองได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็อย่างน้อยๆนะ ก็ได้พลังใจได้คำแนะนำที่ดีนะครับ ก็จะช่วยได้ให้จิตใจตัวคุณดีขึ้น มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ แล้วคุณจะมูอย่างไรบ้างให้ความรักดีขึ้นนะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่านักพยากรณ์นะครับในเรื่องของการคิดไปเองเออระวังความคิดไปเองคิดเรื่องอนาคตพะวงไปเองเนี่ยมันทำให้เอ่อความรู้สึกต่างๆนะรวมไปถึงเรื่องอดีตด้วยนะมันเหมือนแบบมีหลายๆเรื่องที่มันเข้ามาในจิตใจเยอะแยะเกินไปนะครับก็ต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้มากๆที่สุดนะครับต่อมาไพ่ขึ้นมรสุมเนี่ยคือมรสุมทางใจที่มันทำให้จิตใจตัวคุณมันปั่นป่วนค่อนข้างเยอะแต่จริงๆในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้แย่นะครับในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความรักมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะจิตใจตัวคุณต้องปรับให้มันคงที่ได้มากที่สุดนะครับ ไพ่สิทธิกริยาขึ้นเป็นเรื่ององคุลิมาลนะครับคือการให้อภัยตัวเองนะสิ่งที่มันเป็นความหลงผิดนะเราก็กลับตัวกลับใจกลับตัวเองสมัยให้อภัยตัวเองให้ได้มากๆนะครับอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระฤหัสบดีเนี่ยขึ้นในเรื่องของพลังงานใช้ที่ใช้สติปัญญาในการจัดการนะในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆให้มันดีขึ้นนะครับ ไพ่บุญญาภินิหารขึ้นในเรื่องของการทำบุญกับคนยากไร้นะครับแล้วก็เสริมดวงในการที่ไปอาบน้ำมนต์เพื่อปัดเคราะห์นะครับปัดความโศกนะความที่มันเศร้าโศกเสียใจนะครับความรู้สึกผิดต่างๆให้ออกไปนะตามน้ำที่ชำระล้างร่างกายชำระล้างจิตใจตัวคุณไปด้วยเพื่อจะหนุนนำให้ความรักของตัวคุณเนี่ยมันสำเร็จนะมันสมหวังนะทำให้มันสมใจตัวคุณเสียทีนะครับแล้วเนี่ยดวงจะได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณไพ่ขึ้นอำนาจไพ่ขึ้นเป็นสิงโตนะครับในเรื่องของการใช้ความมั่นใจนะใช้ความมุ่งมั่นนะครับใช้ความสิ่งที่คุณมีคุณเป็นนี่แหละนะฮะมันทำให้ในเรื่องต่างๆที่คุณตัดสินใจในเรื่องต่างๆที่คุณมั่นใจเนี่ยมันทำให้ในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยมันเป็นไปตามที่คุณคิดได้มากยิ่งขึ้นนะครับและพลังงานจักรวาลเนี่ยกำลังจะบ่งบอกถึงพลังงานที่คุณรู้สึกอย่างไรนะแต่ก็ต้องใช้พลังงานบวกเลยนะเพื่อจะดึงดูดรักที่ดีนะที่มันเป็นสิ่งดีที่คุณอยากให้เกิดนะสิ่งที่คุณอยากให้มันพบเจอเนี่ยก็จะพบเจอเพราะพลังงานที่จะเกิดจากพลังงานจักรวาลจะหนุนนำช่วยเหลือได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของเจ้าชะตาเป็นอย่างไร เจ้าชะตาไปขึ้นในเรื่องของพระวรุณนะครับแล้วขึ้นเป็นเจ็ดเหรียญนะทุกอย่างต้องค่อยๆเป็นค่อยไปแต่คุณก็พยายามเต็มที่นะพยายามจะเข้าใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสุขไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ค่อยๆที่จะทำคะแนน <laughs> เป็นการทำคะแนนทำให้มันเกิดความรู้สึกที่ดีๆเนี่ยมันมีต่อกันนะครับ ดูซิว่าแล้วคนที่คุยด้วยล่ะไพ่ขึ้นเป็นพระแม่อุมานะครับไพ่ขึ้นเป็นเจ้าหญิงถือไม้นะครับเขาเองเขาก็รับนะเออรับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรู้สึกรับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอ่าที่จะคุยกับเขานะครับแล้วก็ที่จะเยียวยารักษาใจกันไปเรื่อยๆนะแต่เขาก็มันเหมือนอยากได้ความมั่นใจไปเรื่อยๆแบบนี้ก่อนนะยังไม่ถึงขั้นที่จะ อ่า ตกลงปลงใจ แต่ก็ เออ โอเค ทุกๆสิ่งทุกอย่างนะครับ เรื่องบางเรื่อง เรื่องหลายๆเรื่องที่มันเป็นนะ แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ อืม เขาโอเคนะกับการที่ไปเจอกันนะ เขาไม่ชอบที่จะแชทนะ เขาไม่ชอบที่จะเจอกันในโลกออนไลน์นะ เขาอยากที่จะไปนู่นไปนี่ เพราะมันทำให้เขารู้สึกมีความสุข รู้สึกดีในสิ่งที่คุณกับเขาเนี่ยได้พบได้เจอกัน แล้วก็อยากให้มันค่อยๆที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันแบบนี้ไปเรื่อยๆสักนิดนึงนะครับ ดังนั้นให้คุณมั่นใจนะ แล้วก็เมื่อคุณมั่นใจในสิ่งที่คุณทำนะ อย่าไปลังเลสงสัยนะ ในส่วนที่มันเป็นความรู้สึกบางนั้นแล้วเนี่ย อ่า บางอย่างที่เขาไม่ได้พูดออกมา บางอย่างที่เขาไม่ได้แสดงออกมา ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้สึกนะ อืม จริงๆแล้วเขารู้สึก แต่เพียงแค่ว่าเขายังไม่อยากเผยตัวตนขนาดนั้นนะครับ เขาไม่อยากเสียอาการขนาดนั้นนะ เออ มันเป็นเรื่องของการที่ต้องค่อยๆนะ ค่อยๆใช้เวลา แล้วเขาจะค่อยๆเผยความเป็น อ่า รู้สึกของเขาเนี่ยออกมาได้ให้คุณเห็นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจน ดูซิ อย่างแรกไพ่ขึ้นในเรื่องของสองถ้วยนะ แรงดึงดูดที่มันดึงดูดเข้าหากันไปเรื่อยๆ จริงๆแล้วคุณก็รู้สึกแบบนี้ได้เหมือนกันนะ จริงๆแล้วเนี่ยคุณก็ ก็มีเหมือนมี มีเซนส์นะว่า เฮ้ย เขาก็รู้สึกดีกับคุณนะ แต่เพียงว่าเขาไม่ค่อยได้แสดงออกมากนัก แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราเชื่อมั่นในความรู้สึกของเราในห้องช่วงนี้มันก็บ่งบอกอย่างชัดเจนแล้วนะครับ อย่างต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของสี่ไม้การวางแผนอนาคตนะครับ เราก็ค่อยๆคิดก็แล้วกันนะ ดูถึงความต้องการของตัวเขาด้วยว่า เออ เขาต้องการแบบไหนในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ แล้วคุณก็ค่อยๆคล้ายๆเนี่ยกรอกหูเขา <chuckles> ค่อยๆพูดว่า เออ ถ้าเราคบกันจะอย่างงี้อย่างงี้นะ เรา เราก็ทำไปด้วยนะครับ ต้องทำจริงด้วยนะ มันเป็นการที่ทำให้เขารู้สึกมั่นใจมั่นคงกับความสำคัญ ความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนะครับ มันเป็นการที่มันเหมือนวางแผนอนาคตแบบนัยๆเอาไว้อะ เพราะเขาต้องการความมั่นคงในชีวิต เขาต้องการคนที่ดูแลเขาได้ เขาต้องการคนที่มันอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่ทุกข์อะ อยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นพลังใจให้กันและกัน ถึงแม้ว่า อ่า ในเรื่องความสัมพันธ์มันอาจจะเกิดปัญหา แต่ก็อย่างน้อยๆมันอยู่ร่วมกัน อย่างน้อยๆมันอยู่กันแล้วมันรู้สึกปลอดภัยนะครับ ก็เป็นสิ่งดีที่คุณต้องทำให้มันเกิดความมั่นคงทางใจให้เกิดขึ้นกับร่วมกันทั้งคู่นะครับ ไพ่พักใจขึ้นเป็นในเรื่องของการที่มันก็ต้อง มันเหมือนต้องสนุกกับชีวิตกันไปก่อนในห้องช่วงเนี้ยนะ ไพ่ขึ้นว่ามันเป็นเรื่องของการที่มันค่อยๆปรับใจสร้างความสุข สร้างความรู้สึกที่ดีนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆ มันจะค่อยๆดีขึ้น อาจจะพากันไปเที่ยวหน่อยนะ ไปคาเฟ่คาเฟ่ ไปท่องไปเที่ยว ไปสถานที่ที่ไม่เคยไปนะครับ แล้วก็มันทำให้ในเรื่องของการเรียนรู้ การที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีมันก็จะเกิดขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นไปเล่นเกมเนี่ยอาจจะหากิจกรรมทำร่วมกัน เล่นบอร์ดเกมก็ได้ หรือคนเล่นเกมออนไลน์ร่วมกันก็ได้ มันแล้วแต่บุคคลที่ เฮ้ย มันเป็นความสุขที่มันเขาได้เข้าหาได้พูดคุยกัน อันนี้มันเป็นสิ่งที่มันสำคัญมากกว่านะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์เราจะมูอย่างไรนะครับ ให้ความสัมพันธ์ชัดเจนที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของข้อตกลงนะ เป็นเรื่องของการ ปรับทำความเข้าใจในเรื่องต่างๆแล้วก็รู้จักตัวตนของซึ่งกันและกันแล้วก็ยอมรับนะในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นความต่างนะพอมันยอมรับมันเข้าใจเนี่ยเรื่องต่างอะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เข้าใจกันได้นะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของพรหมลิขิตเนี่ยแล้วเนี่ยมันก็ทุกอย่างไปที่ทางที่มันแบบเห็นไหมไพ่ขึ้นจับมือเป็นพรหมลิขิตเนี่ยมันก็ไปได้อยู่แล้วในความสัมพันธ์ตรงนี้เพียงแค่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันรอเวลามากกว่าที่จะคบกันแบบ เป็นทางการอะ <chuckles> พบกันแบบเป็นทางการอะจริงๆในหัวใจของเราทั้งคู่มันก็เหมือนเป็นคู่กันไปแล้วอะด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นเนี่ยให้เราไปขอพรกับพญานาคนะเพื่อหนุนนำนะครับให้ความรักมีความสมหวังมากยิ่งขึ้น พระสิทธิกริยะนะครับขึ้นไปในเรื่องของชูชกในเรื่องของการที่มันทำตามคำขอทำตามใจนะครับการทำตามที่ทำให้เขารู้สึกดีรู้สึกมีความสุขในห้องช่วงนี้ก็จะเป็นการทำคะแนนในทิศทางที่ดีได้มากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระรามนะครับหมายถึงเรื่องของการที่มันต้องมั่นคงในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีความมั่นอกมั่นใจในการกระทำทุกอย่างมันทำให้มันรู้สึกจิตใจมันแบบเออเขาก็เองก็มีความอบอุ่นทางจิตใจกับเรารู้สึกมั่นใจกับเรามากยิ่งขึ้นนะครับไพ่บุญญาภินิหารขึ้นในเรื่องของการเสริมดวงโดยการที่ทำบุญกับผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ใส่บาตรทำบุญยามเช้านะครับเพื่อหนุนนำให้ความรักดีขึ้นแล้วก็อุทิศบุญนะครับให้กับตัวเอง เจ้ากรรมนายเวรนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวคุณให้หนุนนำในเรื่องของความรักให้เกิดความชัดเจนที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอให้ความรักสมหวังปังๆกับทุกคนนะครับดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูในเรื่องของคนมีคู่นะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของความลับในช่วงนี้ระวังเรื่องความลับนะครับระวังเรื่องของสิ่งที่ไม่อยากพูดออกมาไม่อยากจะบอกไม่อยากจะคุยมีเรื่องของการที่มันต้องสร้างภาวะพลังงานจิตใจตัวคุณให้ดีนะครับเรื่องคู่เนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับพลังงานจักรวาลจึงบอกว่าบางสิ่งบางอย่างคุณต้องยึดมั่นสัจจะแล้วความเป็นจริงนะครับทำให้ในเรื่องต่างๆเนี่ยมันจะดีขึ้นนะและพลังงานจักรวาลจะหนุนนำนะให้คู่ของคุณให้ความรักของคุณเนี่ยดียิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับแต่คุณต้องยึดมั่นในหลักความเป็นจริงให้ได้มากๆนะครับ มาดูซิว่าเจ้าชะตาเป็นอย่างไร เจ้าตาไพ่ขึ้นเป็นพระแม่โพธิ์ศพนะครับขึ้นเป็น ราชินีถือดาบนะครับในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของจิตใจที่มันต้องข่มจิตข่มใจตัวเองเยอะๆนะครับเราก็ต้องเติมเต็มจิตใจตัวเองเนี่ยให้มีความมั่นคงมากขึ้นอะไรสิ่งหลายอย่างมันอาจจะต้องทำตามใจเขานะบางทีตามใจอารมณ์ตัวคุณเองจนเกินไปเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้มันเกิดการกระทบกระทั่งได้เพราะไพ่ขึ้นข้อเสียตัวคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องของ The Devil มันเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่มันมาเป็นที่ตั้งเหมือนกันมันทำให้อารมณ์ต่างๆความแปรปรวนจิตใจต่างๆตัวคุณเนี่ยมันกระทบจิตใจคู่ของคุณได้นะครับ อะคู่ของคุณเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นนางมนสานะครับแล้วขึ้นเป็นแปดดาบ อืมมันมีหลายๆอย่างที่เขารู้สึกไม่ค่อยดีกับคุณเหมือนกันนะแต่ว่าถามว่าเขาก็ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยจะจะออกจากชีวิตคุณเลยขนาดนั้นแต่เป็นการที่ก็ให้อภัยนั่นแหละแต่ก็ไม่อยากให้ทำอีกงั้นคุณก็ต้องระวังเรื่องของคำพูดระวังเรื่องของการกระทำ ระวังเรื่องอารมณ์ของตัวเองเยอะๆนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดการกระทบทางทางใจค่อนข้างเยอะเหมือนกัน มาดูในเรื่องของอดีตนะครับ อดีตเป็นอย่างไร อดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระพุธนะครับ แล้วขึ้นเป็น Strength นะ ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ระวังเรื่องคำพูดที่มันเผลอพลั้งเผลอปากออกไปนะ ทำให้มันรู้สึกเนี่ยไพ่ขึ้นร้องไห้เลย มันรู้สึกเศร้าโศกเสียใจที่มันเกิดขึ้นนะกับตัวเขาด้วย รวมไปถึงตัวคุณเองด้วยก็รู้สึกแย่นะ รู้สึกผิดที่มัน อ่า ตามมาในจิตใจของตัวคุณนะครับ ปัจจุบันไพ่ขึ้นในเรื่องของ อ่า พระศิวะกับพระแม่นะ เป็นความอุดมสมบูรณ์นะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของห้า เหรียญนะครับ ไพ่ขึ้นมันเป็นเรื่องของการที่มัน หวนนึกถึงเรื่องของการเดิมที่มันรู้สึกผิดนะครับ แล้วก็อยากที่จะแก้ไขให้มันดีขึ้นนะ ถามว่าทำได้ไหม เออ ก็ทำได้ เขาเองก็พร้อมนะ เพราะว่าตัว ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็พร้อมให้อภัยตัวคุณเมื่อคุณมีการ อ่า ขอโทษ คุณมีการปรับปรุงนะครับ เปลี่ยนแปลงตัวเองเสียใหม่เนี่ย มันก็ทำให้มันค่อยๆจับ อ่า กระชับความสัมพันธ์ให้มันดียิ่งขึ้นได้นะครับ อนาคตไพ่ขึ้นเป็นนางอินลานะครับ แล้วขึ้นเป็น Nothing จริงๆแล้วเนี่ย ในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่มันก็เป็นสิ่งที่มันต้องค่อยๆเรียนรู้ แล้วก็ปรับใจกันไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็มันเป็นเรื่องของความคาดหวังมากกว่าว่าอยากให้ทุกๆวันมันดีขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ บางทีมันไม่ค่อยได้ดั่งใจทั้งตัวคุณและเขานะ เป็นเรื่องของการที่มันต้องค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ แล้วทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรที่มันได้ดั่งใจกันทั้งหมดหรอก แต่เป็นการที่คุณจะเข้าใจกันได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็ต้องยึดมั่นตามหลักความเป็นจริงด้วยนะ อย่ามีความลับต่อกันนะ มีอะไรก็ต้องพูดบอกกันในสิ่งที่มัน อ่า เป็นในทิศทางที่มันดีขึ้น ทิศทางที่มันทำให้มีความสุขกันมากขึ้นนะครับ ข้อควรระวัง ดูซิเราควรระวังอะไร ไพ่ขึ้นว่าอย่าบังคับนะ อย่ากฎเกณฑ์อะไรบางอย่าง แล้วก็มีอะไรก็พูดกันตรงๆนะครับ เอ่อ บางสิ่งบางอย่างมันก็เหมือนต้องปล่อยอิสระใน ในเรื่องของ เอ่อ เอ่อ ไม่ต้องไปบังคับกฎเกณฑ์ว่าเขาต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้นะครับ มันเป็นเรื่องของการที่มันปล่อยอิสรภาพให้มันเกิดความรู้สึกที่ดีต่อกันนะ อะไรบางอย่างที่มันดีแล้วก็ทำต่อ อะไรที่มันเป็นความรู้สึกแล้วก็ทำให้มันเกิดความรู้สึกมีความสุขให้มันมีกันและกันให้ในทั้งคู่เนี่ยมันยิ้มได้ มันมีความผ่อนคลายจิตใจมันจะดีขึ้นนะครับ เรื่องต่างๆที่มันรู้สึกอึดอัดมันก็จะผ่อนคลายลง มาดูซิว่าไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์ดูซิ อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของหนึ่งดาบนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นทางตัวคุณนะ จิตใจอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่มัน อ่า มีความที่จะต้องกล้านะ ต้องมีความกล้า กล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่มันเป็นความผิดของคุณ หรืออะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ย ก็ต้องแก้ไขอย่างเต็มที่นะ อย่าปล่อยนะ อย่าปล่อยความรู้สึกต่างๆ หรืออย่าปล่อยให้มันเป็นช่องว่าง เมื่อ เมื่อเวลามันเกิดปัญหา เวลามันเกิดอะไรก็ตามเนี่ย ต้องพูดกันตรงๆนะ ต้องคุยกันให้มากนะครับ ไม่งั้นเนี่ยปัญหามันก็จะพอกพูนมากยิ่งขึ้น อย่างสองต่อมาไพ่ขึ้นเป็นห้าไม้นะครับ ในเรื่องของการที่มันก็ต้องยอมกันบ้างนะครับ แล้วก็สามารถจะให้อภัยกันได้ สามารถจะเริ่มต้นใหม่ได้ในเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะ ก็ระวังเรื่องของการใช้อารมณ์นะครับ เพราะไพ่ขึ้นแบบ โอ้โห คล้ายๆจะลุยอย่างเดียวเลยนะ เออ ทั้งสองอย่างก็ลุย เราก็ลุย เขาก็ลุย ถ้ามันลุยแล้วมันชนกันเนี่ย มันทำให้มันเกิดแต่ภาวะอารมณ์นะ ต้องใช้เหตุและผลนะ จะดีที่สุด ไพ่พักใจขึ้นไปในเรื่องของการสร้างพลังใจให้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ดูในเรื่องของการศึกษานะศึกษาในเรื่องของภาวะใจ ศึกษาในเรื่องของนิสัย ศึกษาในเรื่องของความเป็นตัวเขานะคอยสังเกตในเรื่องเล็กๆน้อยๆเพื่อจะดูจิตดูใจนะเพื่อจะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับ อาจจะต้องหากิจกรรมทำร่วมกันบ้างนะครับ อาจจะไปเที่ยวกันบ้าง หรือว่าไปดินเนอร์กันบ้างทำอาหารให้กินกันบ้าง เพื่อจะให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันเป็นการเยียวยารักษาใจกันไปอดีตอะไรเกิดขึ้นเนี่ยถามว่าสำคัญไหมเออส่วนที่สำคัญก็มีส่วนที่ไม่สำคัญก็มีคือคุณคิดมากจนเกินไป ส่วนที่ มันสำคัญคุณเรียนรู้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตและก็จะได้ไม่ทำอีกในปัจจุบันนั่นเองนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่นะครับจะเตือนอะไรบ้างในเรื่องของความสัมพันธ์ดูซิ สิ่งที่ไพ่จะเตือนนะครับ และเราจะมูอย่างไรให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการหยุดนะหยุดนี่หมายถึงเรื่องของการตั้งสติเพื่อจะเอ่อสานต่อความรักให้มันดีขึ้นนะครับอะไรที่มันทำผิดต่อกันมาเนี่ยเราก็ทำสิ่งที่ดีให้มันเกิดขึ้นในปัจจุบันก็จะดีกว่านะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่บางอย่างมันก็พูดได้ตรงๆบางอย่างมันก็ต้องรอเวลาไม่ใช่ไม่พูดเลยนะครับเป็นการที่มันเหมือนต้อง ยึดหลักความรู้สึกของเราทั้งคู่ให้ที่ ดีๆอ่ะที่เป็นความรู้สึกดีที่มันมีต่อกันเนี่ยก็ต้องดูก่อนว่าเขาพร้อมจะรับฟังไหมนะครับอะไรที่มันเป็นความสุขของเขาเราก็ทำให้มันจะได้ปรับแล้วก็ทำความเข้าใจซึ่งกันและกันได้มากยิ่งขึ้นนะครับพระสิทธิกริยาขึ้นเป็นสตินวโกะในเรื่องของการปรับใจให้มันดีขึ้นนะแล้วก็สร้างความรู้สึกให้มันเกิดขึ้นในสิ่งดีๆที่มีต่อกันนะครับแล้วก็เน้นในเรื่องของความสุขของเราทั้งคู่ ต่อมาไปขึ้นในเรื่องของพระศุกร์เนี่ยเน้นความสุขของเราทั้งคู่ไปขึ้นพระศุกร์เลยนะคือมันเป็นเรื่องของการที่มันเหมือน เหมือนสร้างภาวะนะบ้านของคุณความรู้สึกซึ่งมีที่มีต่อกันเนี่ยมันก็เป็นการปรับแล้วก็ทำความเข้าใจในเรื่องต่างๆให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ไพ่บุญญาภินิหารนะครับขึ้นไปในเรื่องของการสวดมนต์ก่อนนอนเพื่อจะสร้างสติให้แก่ ตัวคุณที่จะไม่ทำให้เกิดภาวะอารมณ์ที่จะไม่ให้เกิดความกังวลใจนะครับแล้วก็ทำให้คุณมีสติในการอยู่กับคู่ของคุณโดยที่ไม่ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งนะครับหรือการที่คุณเองอาจจะไปเสริมดวงโดยการที่ไปขัดพระเช็ดพระที่วัดนะครับเพื่อหนุนนำให้เกิดความสำเร็จนะเกิดในเรื่องของแรงดูดที่ดีที่มันดึงดูดเข้าหากันมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรักนั่นเองครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับใครที่กดแล้วขอให้ความรักสมหวังปังๆกับทุกคนนะครับ ดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ